ทุเรียนที่ปลูกอยู่ แนะนำ
ก็เพื่อนๆนกพี่ๆน้องๆชาวสวนทุกคนครับลองเปิดใจไม่ใช่ ของไม้พาวเวอร์เซตเนี่ย แล้วก็ไม้พาวเวอร์กรีนก็ทดลองดูแต่คนไม่เปิดใจก็ไม่ได้ใช่ก็ไม่รู้
ใช่
นะมันต้องลองใช้ดูแล้วพิพิจารณาดูว่าการใช้อย่างอื่นไม่ใช่อย่างนี้อันไหนมันจะดีกว่ากัน
นี่ฮะ
อืมนี่ก็ไมค์พาวเวอร์กินด้วยนะทางดินเนาะ
ใช่ครับ ผมทั้งดินใช่ไม้พาวเวอร์กรีน
เสริมทางดิน
ครับ
ให้ทางใบ
ครับ
เมื่อก่อนนี้พี่บุญยังบอกว่าก่อนหน้าที่จะใช้ไม้พาวกินนะครับ
ตัวนี้ ครับ ครับ
ดินที่เนี่ยเป็นดินมันปูเนาะก็คือ
เออครับ
อืม
ฝนตกชุกๆ ดินจะมีกลิ่นเน่าเลย
ลื่นมากเพิ่งเน่า
โอ
อ่าเน่าเลยทำให้
้
ครับ
ระบบรากทุเรียนเน่าแล้วก็ทุเรียนป่วยในตอนโน้น
เมื่อก่อนนี่
เป็นสาเหตุมันด้วย
สองปีผมไหลหน้าดินทิ้งอ่าสี่ปีห้ลังอ่ะแต่ใช่ชุดตัวเนี้ยไม่เคยไล่ไม่เคยไล่อ่า
โอ สบายสบายตัวนี้โอ้โห
ไม่ต้องไล่
แก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนเลย
ครับ
ครับ
แล้วก็ระบบรากดีขึ้นต้นทุเรียนก็ฟื้นฟู
ครับ
มีคำพูดของอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเขาบอกว่า ของเราเนี่ยจะเหมือนว่าไปซักดินนะเรียกไปซักดินคือไปทำความสะอาดมัน
ครับ
อืม
นะครับเอาพูดพูดหลักแบบเข้าใจง่ายไปซักดินทำความสะอาด เติมธาตุอาหารไปเลยพี่บุญยังบอกว่าโอ้โหดินมันนิ่ม
ครับ นี่มาดูดูมอสขึ้นนี่เนี่ยเขียวตลอด
โอ้โห
ครับ
ยอดเยี่ยมมากอ่ะ
สมบูรณ์ ครับ
นี่คือความชัดเจน
โอเค นี่คือความชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆสวนเนาะเก็บภาพไปฝากแฟนรายการเรา
ครับ
ครับ
นะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมาก พี่บุญยังครับสวัสดีครับ
ครับ